ในปี 2026 นี้โลกของยานเกราะได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อหนึ่งในยานเกราะที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้ชื่อ Atomic Hammer V2 หรือในชื่อไทยที่หลายคนเริ่มเรียกกันว่า ค้อนอะตอมรุ่น 2 ซึ่งถูกออกแบบมาด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคที่สุดในยุคปัจจุบัน ถูกพัฒนาโดยการร่วมมือกันของกลุ่มวิศวกรด้านอาวุธของหลายประเทศภายใต้โครงการลับที่ใช้เวลาพัฒนานานกว่า 10 ปีจุดมุ่งหมายขององค์การสร้างรถถังรุ่นนี้คือการเปลี่ยนโฉมหน้าของสนามรบในยุคอนาคตอย่างสิ้นเชิง โดยไม่ใช่แค่พึ่งพาพละกำลังและเกราะป้องกันเท่านั้น แต่รวมถึงการผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เซ็นเซอร์พิเศษ และระบบอาวุธที่มีความแม่นยำระดับเซนติเมตร Atomic Hammer V2 ไม่ได้เป็นเพียงรถถังในความหมายแบบเดิมๆอีกต่อไปเพราะมันคือแพลตฟอร์มการรบอัจฉริยะที่รวมทุกองค์ประกอบของสงครามไว้ในคันเดียว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน ดูทันสมัยคล้ายหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟ สีดำด้านผสมกับลายพรางแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ตามสภาพแวดล้อม ทำให้มันยากต่อการตรวจจับด้วยตาเปล่าและระบบเรดาร์ทั่วไป โครงสร้างหลักของตัวถังผลิตจากวัสดุผสมไทเทเนียมนาโนคาร์บอน ซึ่งมีความแข็งแกร่งเหนือเหล็กกล้าแต่มีน้ำหนักเบากว่ามาก จึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวและลื่นไหลบนภูมิประเทศทุกแบบ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Atomic Hammer V2 เป็นที่กล่าวถึงในวงการทหารคือระบบขับเคลื่อนที่ใช้พลังงานฟิวชั่นแบบเย็น โดยไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันหรือเชื้อเพลิงธรรมดาอีกต่อไป ทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้นานกว่ารถถังทั่วไปหลายเท่า โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงหรือชาร์จไฟ ระบบฟิวชั่นนี้ยังช่วยให้เครื่องยนต์มีกำลังขับเคลื่อนสูงกว่า 5,000 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนทางเรียบได้ถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระบบกันสะเทือนอัจฉริยะที่สามารถปรับระดับและแรงสั่นสะเทือนได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 4 เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม ในส่วนของระบบอาวุธนั้น Atomic Hammer V2 ถือเป็นสุดยอดแห่งเทคโนโลยีแห่งศตวรรษ เริ่มจากปืนหลักขนาด 155 มิลลิเมตรที่ใช้กระสุนพลังแม่เหล็กไฟฟ้า EM Pulse Kinetic Shell ซึ่งสามารถยิงได้ไกลกว่า 30 กิโลเมตร ด้วยความเร็วที่เร็วกว่าความเร็วเสียงหลายเท่า ทำลายเป้าหมายทั้งที่เป็นเกราะหนักหรืออาคารป้องกันได้ในนัดเดียว ระบบการเล็งของปืนหลักนี้ใช้ปัญญาประดิษฐ์ร่วมกับเลเซอร์และเรดาร์ความละเอียดสูง ทำให้สามารถล็อกเป้าได้แม้ในสภาพแสงน้อย หมอกหนาหรือท่ามกลางสนามรบที่เต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน นอกจากปืนหลักแล้ว Atomic Hammer V2 ยังมีอาวุธเสริมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด 40 มิลลิเมตรที่ติดตั้งบนป้อมปืนรอง มีอัตราการยิงสูงถึง 600 นัดต่อนาทีพร้อมระบบ AI วิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์เพื่อตรวจจับโดรนศัตรูหรือทหารราบที่แอบซ่อนตามพื้นที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีแท่นยิงมิสไซล์ขนาดเล็กที่สามารถติดตั้งหัวรบได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นต่อต้านรถถัง ต่อต้านอากาศยาน หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศตามการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย หนึ่งในระบบที่ถือเป็นหัวใจหลักของรถถังรุ่นนี้คือ AI ชื่อ Aegis Min V2 ซึ่งเป็นสมองกลที่ควบคุมทุกฟังก์ชันของ Atomic Hammer V2 ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อน อาวุธ การสื่อสาร ระบบรักษาความปลอดภัยไปจนถึงการตัดสินใจทางยุทธวิธีในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบ AI นี้สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของคู่ต่อสู้ วิเคราะห์แผนที่ในสนามรบและเสนอแผนการรบต่อผู้ควบคุมได้อย่างชาญฉลาด นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการปฏิบัติการในรูปแบบไร้คนขับได้ด้วย ทำให้ Atomic Hammer V2 สามารถทำงานได้ทั้งแบบมีพลประจำการและแบบโดรนยานเกราะอัตโนมัติ ซึ่งเหมาะกับภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงหรือพื้นที่ที่มีการใช้สารเคมี นิวเคลียร์ สำหรับการป้องกัน Atomic Hammer V2 ได้ติดตั้งระบบเกราะหลายชั้นที่เรียกว่า Titanium Eclipse Armor ซึ่งผสานเกราะเคมี เกราะไฟฟ้า และเกราะพลาสมาเข้าด้วยกัน โดยเมื่อมีขีปนาวุธเข้ามาใกล้ระบบจะปล่อยสนามแม่เหล็กแรงสูงออกมาเบี่ยงเบนวิถีของขีปนาวุธและทำลายมันก่อนที่จะสัมผัสตัวถัง นอกจากนี้ยังมีระบบเลเซอร์ทำลายจรวดระยะไกล และสามารถตรวจจับระเบิดแสวงเครื่องใต้พื้นได้ด้วยระบบแม่เหล็กพิเศษ อีกทั้งยังสามารถป้องกันการแฮ็กจากระบบไซเบอร์ ด้วยระบบเข้ารหัสแบบควอนตัมที่แทบจะถอดรหัสไม่ได้ ระบบการสื่อสารของ Atomic Hammer V2 ถูกออกแบบมาให้สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมของทหารโดยตรง มีระบบแสดงผลแบบ 360 องศาภายในห้องควบคุมพร้อมหน้าจอสัมผัสหอลายจุดที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมดได้จากจุดเดียว ภายในรถถังมีระบบปรับอากาศขั้นสูง ระบบกรองอากาศจากสารพิษและเบาะนั่งดูดแรงกระแทกที่สามารถรองรับการระเบิดแรงสูงโดยผู้ควบคุมยังคงปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีโดรนเล็ก 4 ลำที่สามารถบินสำรวจพื้นที่โดยรอบแบบเรียลไทม์และส่งข้อมูลให้ AI วิเคราะห์ทันที ในแง่การใช้งานจริงนั้น Atomic Hammer V2 ได้เข้าประจำการในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และบางประเทศในยุโรป รวมถึงมีข่าวว่าประเทศในเอเชียบางแห่งได้สั่งจองไปแล้ว โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค เนื่องจากความสามารถของ Atomic Hammer V2 นั้นเพียงคันเดียวก็สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามขนาดเล็กได้ทันที หลายฝ่ายมองว่า Atomic Hammer V2 คือยุคใหม่ของสงครามที่ไม่พึ่งจำนวน แต่พึ่งเทคโนโลยีและความชาญฉลาดของระบบมากกว่า พลขับที่ได้รับการฝึกอบรมสำหรับรถถังรุ่นนี้จำเป็นต้องเข้าใจระบบคอมพิวเตอร์ AI อย่างลึกซึ้งรวมถึงการสื่อสารกับระบบอัตโนมัติอย่างมืออาชีพ การควบคุมจึงไม่ใช่แค่การบังคับพวงมาลัยหรือยิงปืนอีกต่อไป แต่คือการเป็นผู้บัญชาการที่ทำงานร่วมกับเครื่องจักรอัจฉริยะ แม้ Atomic Hammer V2 จะยังไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตจำนวนมาก แต่แผนการผลิตในปี 2026 ถึง 2030 ได้ถูกวางไว้อย่างชัดเจนคาดว่าจะมีการผลิตมากกว่า 500 คันภายใน 4 ปีแรก และจะเป็นรากฐานของแพลตฟอร์มรถถังรุ่นต่อไปในศตวรรษที่ 22 อย่างแน่นอน ในท้ายที่สุดรถถัง Atomic Hammer V2 ไม่ได้เป็นเพียงยานรบแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในยุคสงครามอัจฉริยะ เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี พลังงานสะอาด ระบบอัตโนมัติและการป้องกันไซเบอร์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว แอลมันได้กลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่โลกจับตามองมากที่สุดในปี 2026 นี้